สวัสดีครับแฟนๆกีฬาแฟนๆวอลเลย์บอล ที่เคารพทุกท่าน โปรแกรมการแข่งขัน ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาด่วนๆมาด่วนๆแล้วครับ วอลเลย์บอลลีกญี่ปุ่นครับ มา ใกล้ ถึงรอบก่อนรองชนะเลิศและรอบรองชนะเลิศแล้ว มีทีมสาวไทยที่ไปเล่นในลีก ญี่ปุ่นวอลเลย์บอลดิวิชั่นหนึ่ง ที่เป็นทีมยืน พอที่จะเข้ารอบรองชนะเลิศได้แล้วหนึ่งทีมแน่นอน เอ็น อี ซี Red Rocket อัชรพรคงยศ ลำดับที่สองของลีก ลำดับที่หนึ่งของลีก เจ ที มาเวรัส ลีกญี่ปุ่นเอาอันดับหนึ่งและอันดับสองเป็นทีมยืน ส่วน วันนี้ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นรอบก่อนรองชนะเลิศซึ่งมีสาวไทยแข่ง เพื่อที่จะคัดเอาผู้ชนะไปพบกับทีมเยือน ทีมยืนยืนอยู่นะครับ เพราะฉะนั้น รอบก่อนรองชนะเลิศสองคู่พรุ่งนี้วันนี้ เราดูกันเลย ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์มีทีมใด ลีกญี่ปุ่นดิวิชั่นหนึ่งรอบก่อนรองชนะเลิศคู่แรก สิบนาฬิกาครับ สิบโมงเช้ามาด่วนๆ มิซามิสึสปริง พบโตโยต้าออโต้บอดี้ควินซี่ เตยหัตยาบำรุงสุข สาวไทยที่ไปเล่นที่ ลีกญี่ปุ่นดิวิชั่นหนึ่งโตโยต้าออโต้บอดี้ ทีมใดจะเป็นผู้ชนะลุ้นเชียร์น้องเตยหัตยาบำรุงสุข ทีมที่จะเข้าไปพบกับ เอ็น อี ซี ต้องเป็นผู้ชนะ เท่านั้น สิบโมงเช้าครับ สปริงพบโตโยต้า เชียร์เตยหัตยาครับ เพื่อไปพบกับ เอ็น อี ซี Red Rocket คู่แรกก็มันซะแล้ว คู่ที่สอง สิบสี่นาฬิกาบ่ายสองโมงครับ รอบก่อนรองชนะเลิศ เอจิโอมีดิกหรือไซตามะเนี่ยพบกับทีมเดนโซอาเรบี ไม่มีสาวไทยแต่สนุกได้ครับบ่ายสองโมง หาผู้ชนะที่จะเข้าไปพบกับ เจ ที มาเวรัส อย่าลืม ติดตามชมติดตามเชียร์คู่แรก สิบโมงครับ มิซามิสึสปริงพบโตโยต้าโตบอดี้ และคู่ที่สองบ่ายสองโมงครับ สิบสี่นาฬิกาอาจิโอมิดิก หรือไซตามะนี่พบกับเดนโซอาริบิ ใครจะเป็นผู้ชนะ เพื่อเข้าไปในรอบรองชนะเลิศ เราจะทราบกัน เสาร์ที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วพบกันตามเวลานะครับ เอ๊ะเราว่าเตยน่าจะผ่านนะ